ว่าพี่ ระวังเด้อมันเต่าเกลียวใช้ตาเด้อพวกเราเป็นเมียเป็นผัวเนาะ นอทอวิกฤตการนอทอพั
สวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนนะคะ ค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด นะคะ สิบเอ็ด พฤษภา สองห้าหกหกนะคะค่ะค่ะ ลูกหลานปู่นะคะ ปู่ชีพะขาวปู่ตาค่ะร่วมบุญมานะคะมื้อนี้ก็คือคุณลำดวนจันทรังกับนายเกษมสันจันทรังพร้อมครอบครัวนะคะ เพิ่นได้โชคได้หมานหมดครอบครัวเลยค่ะ เพิ่นมางวดก่อนปู่ก็ทักไว้นะคะ
ครับผม
เพิ่นก็เลยเฮ็ดต้นบักขามใหญ่มาถวายปู่ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยบาทนะคะ
สาธุสาธุ
ค่ะพร้อมผ้าสลุงหนึ่งผืน ลูกสาวเพิ่นให้ปู่อีกหนึ่งผืนนะคะ แล้วก็ให้ทิปทางทีมงานคนละร้อยแม่ครูห้าร้อยนะคะ
สาธุสาธุ
ค่ะ นี่สามคนค่ะ นี่ก็สามคน อีกวัน
คุณค่ะ
อันนี้ก็ของน้องหญิง อันนี้ของแม่ครูเนาะค่ะค่ะ
โอ้ยเนาะ
ค่ะต้นเงินเพิ่นก็ถวายเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ
ครับผม
สามพัน
เอฟ ซี ทางขอนแก่นนะครับคุณ
ค่ะ เอฟซี มาจากขอนแก่น
ครับ
มาจากเชียงใหม่ก็มีเนาะค่ะเพิ่นก็เฮ็ดต้นคือกันกับคุณอิหยังกับคุณวราเนาะค่ะคุณวราก็เพิ่งกลับไปนะคะ
ครับ ครับผม
แขกก็หลายค่ะ นางดวงนภาแมนประกิตนะคะ ถวายปู่สามร้อยแม่ครูหนึ่งร้อยยิ้มหนึ่งร้อยนะคะ อันนี้ของยิ้มแล้วก็นางคนคนคะนึงคณะคณะหยังค่ะ
ขอบคุณครับ
ลิมอิหยัง
ครับตามนั้นนะครับยิ้มอ่านยากเพื่อน
<laughs> อ่านยากยิ้มก็อ่านบ่ออกกันเลย
คณะเนี่ย
คณะลำบ่เยี่ยม
ครับแม่นคณะลำ
จ้ะ
คณะรำ
คณะลำบูกิบ่
บูกิ
ครับ
ค่ะถวายปูนสี่พันบาทนะคะ ให้แม่ครูห้าร้อยยิ้มห้าร้อยค่ะ ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อเอายิ้มเป็นหนี้ไว้ลอยไหมนะ
ขอบพระคุณครับ ครับผม
เป็นหนี้ไว้ลอยไหมแล้วเอาให้ค่ะ ค่ะ ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆนะคะ สายบุญที่
ขอบคุณครับ
ร่วมบุญมาตลอดบ่ขาดสายนะคะค่ะมื้อนี้สำหรับมื้ออื่นวันพระนะคะก็แม่ครูก็ก็ได้นัดกับเพิ่นไว้แล้วนะคะ มาจากอุบลค่ะก็สิรอจักหน่อยช่วงเช้าเด้อค่ะบ่ให้เกินบ่ให้เกินห้าโมงเช้าหรือเที่ยงนะคะ เพราะว่าแม่ครูก็มีธุระนะคะ มื้ออื่นก็ต้องไปจำศีลอีกแล้วก็สิอัดคลิปให้ให้พิเศษนะคะ มื้ออื่นเนาะคือวันพระปกติก็บ่ได้
ครับ
ก็บ่ได้รับแขกบ่ได้หยังก็
โอ้แสดง
คืองานด่วนปู่เว้าก็เว้าคนก็เพิ่นก็โชคหมานหลายเนาะค่ะ
ครับผม
หลายผู้หลายคนเพิ่นก็บ่มีเวลานั่นนะเพิ่นเพิ่นเจาะจงได้มามื้อนั้นก็เลยต้องรอก่อนค่ะก็บ่เป็นหยังนะคะ ค่ะหลายผู้หลายคนร่วมบุญมา ให้ว่าวันที่สิบห้าเด้อค่ะบอกบุญไว้ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกหก วัดป่าบ้านมืดเด้อค่ะร่วมถวายต้นผ้าป่าสร้างแดนนรกเนาะค่ะก็ไปแห่ต้นเงินพร้อมกับไอ้นิดสาธิตทองจันทร์นะคะพบพ้อกันที่วัดป่าบ้านมืดเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะตอนช่วงเช้าประมาณแปดนาฬิกานะคะหรือว่าสองโมงเช้านะคะ เริ่มงาน ค่ะก็สิมีรำสักการะบูชากราบไหว้แล้วก็ถวายต้นผ้าป่าแล้วก็ไปขอพร จากองค์ปู่ลีเนาะค่ะ
ครับผม
ที่เคยเราเคยได้นั่นล่ะค่ะจั่งใดก็ เอฟ ซี ก็ติดตามนะคะติดตามทางช่องของเราค่ะสิเป็นยิ้มแล้วรวยแตงโมพารวยณัชชาพาโชค ไอซ์พารวยเสี่ยเอกพารวยนะคะกดติดตามไว้นะคะมันจั่งสิบ่พลาด บางเทื่อบางทีแม่ครูก็ เจาะจงให้บ่ได้เนาะค่ะมันแล้วแต่โชคไผมันความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
อันนี้ก็ เอฟ ซี ผ่านมาทางช่องเอกนะคะนางมัชฌิมาภูสัตสายนะคะถวายปู่ หนึ่งพัน บาทบ่วัน
ค่ะทีมงานเพิ่นพร้อม
ค่ะ หนึ่งพัน บาทนายพีรพันธ์อ่อนสม เพชรนะคะ หนึ่งพัน บาทนายสุภกร อ่อนสมเพชร หนึ่งพัน บาทพร้อมทีมงานนะคะ
ทีมงานเพิ่นหกร่วมกัน
ค่ะทีมงานหกร้อยสิบบาทนะคะแล้วก็ให้ทิปนะคะ ทิปแม่ครูสองร้อยก็มีทีมงานก็มี นาคน้อยมีขาเหียนแตงโมณัชชาน้องไอซ์ขายาคนละหนึ่งร้อยบาทเอกยิ้มนะคะ วันสองร้อยนะคะทั้งวันสองร้อย ตรงนั้นพูดละร้อยเนาะ
ค่ะ
เอาเอกหนึ่งร้อย แตงโมยิ้มน้องไอซ์อ่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็
อันนี้แหละค่ะ
ขาสั้นขายาวเอาเรียกมันก็ได้อืม
ขาสั้นขายาว
เอา ขาขาสั้นกับขาเหียนเนาะ
ขาสั่นขา ขาสั่นขายาว
ค่ะขอขอบคุญขอบคุณทีมงานคุณมัชฌิมาหลายๆด้วยค่ะเด้อสาธุค่ะ
ค่ะ
ค่ะเพิ่นร่วมบุญมาบ่ขาดสายนะคะลูกหลานผู้ลางคนก็ได้น้อยผู้ลางคนก็ได้หลาย แล้วแต่เฮาสิเบิกบุญได้นะคะแต่ว่ารอวันที่สิบห้าว่าแม่ครูสิไปเอาได้เท่าใดนะคะเพราะว่าแต่ตั้งแต่สร้างท้าวกุเวรนะคะแล้วก็อัญเชิญองค์ปู่เพิ่นลง
ครับผม
ก็สามตัวตรงสามงวดนะคะสามงวดซ้อนแม่นบ่
แม่นค่ะ
ครับผม
ค่ะนั่นล่ะค่ะเราก็ติดตามเบิ่งนะคะ ก็บ่แม่นตัวเลขหลายตัวแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้สามารถว่าสิปล่อยตัวเดียวตรงๆเป้งๆโลดเนาะค่ะเราก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยงเนาะค่ะเพราะว่าเราก็เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภพร้อมกับ อยู่กับบุญศีลทานเราคือกันการกินการทาน และการสะสมสร้างบุญเราได้เท่าใดนะคะ บางเทื่อบางทีเราไปเอาเกินตัวแล้วมันก็บ่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะคะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ค่ะแต่วันที่สิบหกค่ะรอลุ้นเนาะค่ะรอลุ้นวันที่สิบห้าอีก
ผม
อีก มื้อนี้ก็สินิมนต์ปู่คือเก่าล่ะ
แม่ลำดวน
แต่ว่าคิดว่าแม่ครูคิดว่าปู่เพิ่นอาจจะปล่อยแล้ว เพียงแต่เราสิเน้นถูกตัวบ่เท่านั้นล่ะค่ะ
แม่ลำดวน
ค่ะ ผู้ลางคนก็ถามมาแม่ครูหยิบจับลอตเตอรี่ตัวใดไว้ก็มีเก้าศูนย์เนาะค่ะ มีเก้าศูนย์มีหนึ่งเจ็ดเด้อค่ะ เก้าศูนย์มีหนึ่งเจ็ดมีเก้าเจ็ดศูนย์ที่แม่ครูหยิบจับไว้
เก้าศูนย์
ค่ะค่ะ ค่ะ มีเก้าศูนย์แล้วก็มีหนึ่งเจ็ดค่ะ มีหนึ่งเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดศูนย์นะคะเก้าเจ็ดศูนย์ที่แม่ครูหยิบจับไว้เก้าเจ็ดค่ะก็อย่าลืมเก้าเจ็ดนะคะออกบ่ออกเขาก็ได้ซื้อไว้คือเก่าตัวนี้เนาะ
ห้ามพลาด ห้ามพลาด ห้ามพลาด
แม่นค่ะ
ปู่ก็เว้าย้ำดูห่าลางเทื่อมันอาจจะ
ห้ามพลาด
แม่นนะคะแม่ครูก็เลยเน้นให้บ่ได้คือกันแม่ครูก็บ่ได้ซื้อตัวเดียวเนาะค่ะแม่ครูก็จับฉลากกินแบ่งรัฐบาลก็เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ครับผม
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าจั่งซี้นะคะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งจั่งซี้ล่ะค่ะ คือเราเน้นตัวเดียวบ่ได้บางเทื่อบางทีมันก็พลาดได้เนาะ
ครับผม
ทุกสิ่งทุกอย่างบ่แม่นว่าเราไปเอาตัวหนึ่งตัวหนึ่งบ่เอามันก็
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
หลอนมาได้ ค่ะทุนบ่หลายเราก็ซื้อน้อยเอาเนาะค่ะเราบ่ซื้อหลายหลายใบเราซื้ออย่างละใบละใบไว้ค่ะค่ะบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ปู่ชีพขาวปู่ตาปู่ภูมิปู่พระภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องเจ้าพระปู่ตาเจ้าเจ้า
เออเอาโชว์กันอยู่นั่นล่ะอืมบ่ออกจังได้บอกเมื่อจักกี้
ว่าจากปูคือศักดิ์สิทธิ์ครับปู
อ๋อมาคู่กับแม่นเนาะว่าทาง
แม่นจ้ะปู่
ก็คือเขาเถอะเถอะ
ออก ออกศูนย์หนึ่งเจ็ดเลยปู่
บ้า
จ้า
บาทที่โชคบาทที่ท้ายมือวานนี่มาคู่เขียนให้รู้ว่ามันว่า
จ้าศูนย์หนึ่งเจ็ด
เออเห็นไหม
อ้าสามตัว
แม่นอนเนาะอืม
แน่นอนครับ
เออเอานี่มูปู่ตาปู่คือพอเขาเรียกคือเก้าเก้าเปิดเรียกคือเก้าเก้าเปิดเนาะคือหอปู่คือพอเขาเรียกคือเก้าเก้าเปิดอืมเอามือนี่มือฉันวันดีอีกวันอืมเป็นวันที่สิบเอ็ดมือมือมือเป็นจนฮอดค่ำมืดเนาะจนฮอดหกทุ่มอืมแล้วก็มีลูกร้านได้ร่วมเฮ็ดร่วมท่านร่วมกินร่วมทางมาเออหอยแข็งน้ำไม่คู่ไปว่าใช่ว่าอืมอ้าวทุ่นหน่อยหอยน้ำขาดไม่เป็นไรมันอยู่ที่บุญทิ้งทานมันอยู่ที่การกระทำของเราเนาะลูกเนาะ
ครับปู ครับปู
เออมือเท่านี่โอ้ยรับแขกมากบ่หวาดบ่ไหวอยู่
สวรรค์เนาะปู
เออลูกร้านใช้บุญพอยุกไก่ยุกไก่มาเมื่อเดิมมาด้วยใจ
สวรรค์บาร สวรรค์บารมีปูครับ
มาด้วยใจใช้คาถาอืมอีนางกุ่นวราก็มาแล้วเนาะ
ครับ
อีนางรำดวนพร้อมครอบครัวก็มาแล้วเนาะ
เอฟ ซีเชียงใหม่ว่าจังได๋ก็ปูเพิ่นบอกไดก็
เออเอฟซีผ่านมาทางเชียงใหม่เจ้าเชียงใหม่มาแล้วเจ้าว่าท่านว่าโอ้ยเบาๆมวนเถอะ
ครับปู
เบามวนนวลหูรักบ้ามือเท่านี่
ครับปู
ดีมากอืมมากราบคารวะถึงหอปู่ชีพขาว
มาเลย
เลขที่เก้าเก้าแปดเลขที่เก้าเก้าแปดจำไว้ก็ลืม
ครับปู
หาหลงหาลืมคันลืมก็เขียนไว้
ครับ
ผู้รักคนมากบ่หูจักเออบ้านก็คือ อืมหอปู่ชีพเขาเรียกคือเก่ากลับไปแล้วมันอยู่ตรงไหนก็อยู่ที่บ้านแม่ครูไงบ้านแม่ครูบ้านก็คือห้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์เข้าใจไหมเยอะอืม
ครับปู่
เออลูกร้านได้มากคือมาความค่ะเออถึงว่าบุญร้ายใช้เงานะลูกเนาะอืมได้มาคืออืมน้ำกันไม่เป็นไรวันนี้วันที่สิบเอ็ดพรุ่งนี้วันพระอืมวันพระก็จะได้รับแขกว่าค่ะอืมขออนุญาตอีพอเด้อว่าสั่งมาครัวไม่เป็นไรลูกร้านใช้บุญก็อยากมาเนาะลูกเนาะอืม
ครับปู่
มันเกินจ่อมอไก่เราได้พอวันที่สิบเอ็ดเราได้ว่าสั่งมือกับสิบสองว่าสั่งอืมเอามันไก่มือไก่บ้านเราเยี่ยม
ครับปู่
ขั้นว่าให้ลูกให้ร้านกับว่าได้อืมผู้ใดก็เขียวกับขอนมาก
ครับ
บ่เขียวบ่ขอนบ่ได้คือพอบ่มือหอนเงินว่าสั่งบ่มือหอนเงินถึงบ้าคาชาวบ้านว่าสั่งค้าขายง่ายมือกับขายง่ายขายช้าอืมขายยังกับขายง่ายก็ได้อธิษฐานแต่ขอพร
ห้าหนังวง
อีพอนั่นแหละว่าสั่งให้ได้โชคได้ลาภได้โชคได้มันก็สิกินสิท่าน้ำเอาไม่เป็นไรเนาะเอารับขันก่อนมารับขันลูกร้านซะก่อนอืมอ้าวลูกร้านรวมบุญมาเนาะลูกเนาะมือคนข้าหนึ่งเออรวมบุญมาคือพันบาทพร้อมกับดวงนภาเออรวมบุญมาเนาะลูกเนาะ
ข่อย
ครับปู่
อ้าวขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีไม้อายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะอืมรับขันก้อนจังจมยืมแล้วจมอยู่ร้ายไว้ค่ะอืม
สาธุสาธุ ครับปู่
อันนี้ เอฟ ซี ผ่านมาทางช่องยิ้มแล้วรวยวันอืมมือร้ายปู่ร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงน้ำเนาะลูกเนาะเดี๋ยวพ่อจะพินิจพิจารณาเออตามคิวตามคิวเออเอาส่งบ้านดำด้วยทุกผู้ทุกคนจะถูกหวยทุกคนอยู่หรอกอืมใจเย็นนะลูกนะ
ครับปู่ ครับ ครับปู่อั่นคุณคำนึง
เออมือผู้ถูกร้อยถูกร้าย
อั่นเพิ่นฝากไปถามมาแต่ต่างประเทศเนาะปู่
เออว่ายังไงลูก
เพิ่นว่าเพิ่นฝันว่า อั่น ปู่อนันตาไปหามันแม่นแท้บ่ว่าซั้นว่า
เออถามว่าปู่อนันตาไปหาคงจะใช่อืมด้วยดวงจิตเนาะ
ครับปู่
เออดวงจิตผูกพันอืม
ครับ
สายยานองค์ปู่พญานาคอืมเพิ่นก็ไปหาไปถามข้าวถามข้าวนั่นละ
ครับ
อยากให้ลูกร้านวิทุกวิกง่ายอืมถือว่ามาถูกทางแล้วว่าอย่างนี้อืม
อืม
มาถูกทางแล้วอืมได้เฮ็ดบุญได้เฮ็ดกุศลไปน้ำกัดกับแม่ครู่เพิ่นว่าจังคือล่ะเพิ่นไปทักลูกหลานเด้อลูกเด้อ
ครับปู่ ครับสาธุ สาธุปู่
เอออย่าไปคิดอีหยังมากมายอืมพญานาคไปหมายความว่าจังไดก็หมายความว่าฝันนั่นนะอืมเออนางใจบุญมากได้ฝากปัจจุปัจจัยมาร่วมสร้างกับองค์ปู่สองพันบาทกับนางถวันชูรัตนกูลเออสามร้อยบาทอ้าวขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีมันอายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเอาเจริญเจริญ
<laughs>
เออ อันนี้เอฟซีร่วมบุญมาทางช่องแตงโมพารวยนายประสงค์พุ้นผลอืมมาร่วมสร้างกับอีพ่อเด้อแล้วก็นางสายชนอืมนางสายชนนามสกุลจะบัวคือผัวกับว่าจักเนาะ
ฮวบค่ะปู่ ฮวบนรินทร์ค่ะปู่
นะ หวบนะหรือบอกว่ามันผัวว่าแม่บอกว่า
ฮวบนรินทร์ค่ะ
หวบนะหรือร่วมสร้างกับอีพ่อห้าร้อยบาทรวมเป็นแปดร้อยนะลูกเนาะ
ค่ะ
อ้าวขอให้มือโชคมือรับมือโชคมือมันอายุวันนะสุขภาระหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะอาจจะเริญจะเริ่มอันนี้ผ่านมาทางช่องแตงหมูพารวยนันทพัฒน์มือนันทพัฒน์พุทธวงศ์เนาะหลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเรื่องน้ำร่วมบุญมากบ่ขาดท้ายขอให้บุญกุศลที่ลูกร้านได้ร่วมข้างอืมให้เป็นสะพานได้เชื่อใจอืมให้เจริญเจริญอายุวันนะสุขภาระนะลูกนะหึงๆแล้วก็รวยๆอืมอันนี้นางปราณีเฟื่องนครนายบุญรักษาตรงสาลีอืมยอดรวมอืมสามร้อยบาทผ่านมาทางช่องไอแล้วรวยเนาะเอออ้าวไอผ้ารวยว่ามันไอเรารวยเลยว่ามันไอเรารวยว่ามันนั่งไอนะนั่งไออืมเออเอามือโชคมือรับมือโชคมือมันอายุวันนะสุขภาระถึงแล้วก็รวยนะลูกนะเอาเจริญเจริญ
สาธุ
ชฎาภรณ์ค่ะ
อืม อันนี้ของใครนางชดาพรใช่ไหม
ค่ะ
จารัตถวายองค์ปู่สี่ร้อยบาทเลขที่ซื้อไว้ถูกหรือยังเจ้าคะ
<laughs>
ซื้อไว้ถือไปไว้แข่งยืม
ครับปู่
ว่าหูจักน้ำแล้วจะถือตัวได้แล้วเนาะมันถือไรกระค่าถือมันยืมถือไว้ถือไปถือแล้ว
เรียกแล้วติปู่
เออถืออะไรเงินบอกว่าคือเขาถือเขากินว่าสั่งอืมเออมันก็ถือได้รู้ละเงินก็ได้อืมขั้นคือเก้าศูนย์นั่นแหละอืมนะให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะถูกขับพลังถึงแล้วก็รวยนะลูกนะ
คือจะไปตัวครับ บ่บ่ครับ
สาธุสาธุ
เอาอีร่างหนักหน่อยว่าว่างทั้งคุณ มันถือหัวชักใช้พอได้มัน
ลูกค่ะปู่
แม่นบ้าน
ถือบาด
สาธุ
บ้านอันที่ว่า
เจ็บแบบว่ารู้เรื่องนะอืม
มาเฮ็ดจอบก่อน
อ้าวอีร่างรากน้อยขอสะสมทางบุญไปเรื่อยๆนะพอนะ
เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน
จนกว่าชีวิตจะหาใหม่อืมเอาไม่เป็นไรนะลูกนะอ้าวคอยกินคอยท่านคอยทางไปเรื่อยๆสะสมบุญไปเรื่อยๆลูกอาเจริญเจริญอืม
การยาวค่ะปู่
การยาวอืมวันนี้จะไปไหน
จะพาปู่ไป
การยาวขับรถอย่าขับเร็วนะ
จ้าปู่
มือนี่สำหรับมือนี่นะเรื่องการยาวจะขับรถให้พ่อป่ะ
จ้าปู่
ขับรถเอาก็คือแรกจะเก็บชิปไปนะ
จ้าปู่
เก็บชิปปลอดภัยนะ
จ้า
นะลูกนะ
จ้าปู่
เอาวิ่งแค่เก็บสิบก็พอนะลูกนะวันนี้นะการยาวนะเอามือโขงมือรับมือโขงมือไม้สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะเอาเงินไหลนองทองไหลมาลูก
จ้าปู่สาธุจ้า
หมดแล้วค่ะปู่
เออมาทางนี้มาก้มถูถูแค่หนังอยู่ อันนี้เอฟพีผ่านมาทางช่องบักเขือเออนอทพัชราพรมะไรคำสามพันบาทนายลิขิตมะไรคำหนึ่งพันบาทนางหนูเป่ามะไรคำห้าร้อยบาทให้ติ๊บบันสองร้อยบาทอยากขอปู่สามตัวตรงจะได้ไหมได้แต่จะออกไม่ออกไม่รู้นะลูกนะอืมอ่าเอาไปอีกนะเกวันสองร้อยบาทบ่
ได้แล้วจ้ะปู่
ได้โอ้ยหักคิ้วอีกแล้วยืม
หักคิวเลยบ่ปู่
หักหัวคิ้วอีกแล้วยืม
<laughs>
พ่อก็มาสิใช้แผนแล้วพอใจหรืออืม
ครับปู่
ไปสิให้สองร้อยพ่อจะหาร้อยเก้าสิบพันหรืออืมเมื่อพ่อได้อืม
ทอนห้าร้อยเก้าสิบเป็นบ่ปู่
โอ้ยนั่งกองกอนไม่ได้อืมเนาะอ่าให้นอทอพัชรพรมือโขกมือหลับมือโขกมือหมานพร้อมขอบครัวแล้วลูกเด้อขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเฮงๆแล้วก็รวยลูกอาจจะเริญเจริญนะอืมอ่ามาอีกไหมอืม
จ้ะปู่
อันนี้นางมัชฌิมาภูชัยชาญหนึ่งพันบาทนายธีรพัฒน์หนึ่งพันบาทนายสุภกรหนึ่งพันบาทพร้อมทีมงานอีกหกร้อยสิบบาทแล้วก็ให้ขาเหี้ยนขาไม่เหี้ยนขาชั่นขาไม่ชั่นหลายผู้หลายคนนะลูกเนาะอ่าขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือมันอายุวันนะสุขภาระเฮงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะอาจจะเริญเจริญอืมอันนี้นางกมลพันธ์จอหยังจอหอกลางบอกอืม
สาธุสาธุปู่
ค่ะ
ร่วมบุญมาสองพันห้าร้อยบาทนางไพวันเออชิบหม่อมอืมพร้อมครอบครัวร่วมบุญมากับองค์ปู่หนึ่งพันบาทอ้าวขอให้มือโขกมือรับมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญอืมจะเริ่มเมื่อทุกผู้ทุกคนนั่นแหละรวยร่วมเพชรร่วมขังเนาะอืมอันนี้นางจุธารัตน์ทองลือร่วมบุญห้าร้อยบาทอืมทำทุกวันค่ะปู่หออาหารอย่างขออาหาร <laughs> มันไม่หอเนาะขออาหารกลางวันทุกวันได้ไหมคะคุณปู่คงจะได้ทุกวันนะลูกถ้าซื้อถูกรอบอืมอ่าวันนี้พ่อก็จะให้อาหารกลางวันช่วงบ่ายบ่ายสามโมงเนาะบ่ายสามโมงครึ่งอย่างเงี้ยอืมวันนี้คงใช้จะเรียกเป่านะลูกนะอืมเป็นเป่าช่วงบ่ายๆนะนะ
วันนี้ติปู่
อืมเป่านะมันตัวไหนพอเนาะก็ยังว่าเป่าเนาะเยี่ยม
ครับปู่
เป่ามันก็ออกคอกันกันตัว
ครับ
มันว่าตัวไหนแน่พอช่วงบ่ายสามโอ้สิบเกตอืมเรียกเป่าสิบเกต
สิบเจ็ด
เป่ารุ่นนี้บอกว่าอืมรุ่นนี้แล้วเนาะอย่าบ่ถามเนาะอยู่เนาะ
ครับปู่
ถ้าบ่ถามบ่รู้เรื่องเลยว่ามันเป่าสิบเกตนะอืมเป่าสิบเกตก็เป็นสิบเอ็ดได้ก็พูดไรเถอะบ้านมันเสียงผู้ใดด่ะห้องขึ้นมาสวัสดีครับผมนายปัญญาครับโอ้ยอย่างกันนะครับโอ้ยลืมเสียงเจ้าของแล้วร่างกายเน่า
จ้ะปู่
จะปล่อยไก่หลายหรือปล่อยไก่บ่บ่ได้ปล่อยไก่หรือปล่อยช้างบ่ช้างมันโตไงนี่
ครับปู่
บักเขียเอเก้าเกิดศูนย์คารวะ โอ้เมื่อวานเนี่ยจักบาทเนาะบักเสือ ให้อีพอเต็มเป็นเว้ยเก้าเกิดศูนย์วันว่าสั่งโอเคจัดไปบักเสือเก้าเกิดศูนย์เก้าเกิดศูนย์นะ อ้าวถามว่าบักเสือใครใครถูกต้องอืมเก้าร้อยเจ็ดสิบนะลูกนะอืม จะได้โชคได้ราบได้โชคได้มันได้เงินก้อนโตนะเก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์นะลูกนะ
สาธุสาธุปู่
อ่าโชคมันและร่ำรวยอืมได้ทุกคน ได้ทุกคนแล้วล่ะพอว่าใครคือได้น้อยได้หลาย
จ้าปู่
มันก็อยู่คือบุญทิ้งท่านเข้าใจไหมหืม
ครับปู่
คนเท่าที่ได้ท่อกันเป็นไปเพราะได้หรืออืม อันนี้อืมพานมาท่านคำบอกเสียเอกคือเก่าเนาะหลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเรื่องน้ำมือนางลงคานนอโสรัตดาพรอืมนอโสพุทธชาติอืมและก็นางเสียงกันนางพริกไปกับพริกเถอะ
<laughs>
มือของนางพริกเรียบ
ครับ
ว่าพริก ระวังเด้อมันเก่าเกลียวใช้ตาเด้อพวกนี้เป็นเมียเป็นผัวอืมเนาะ นอโสวิจิตรานอโสพัชชานอโสอะไรรมชลีอืม นางมุกดานาง บันดีนายสมศักดิ์นาง
ไปใส่หัวคอไว้ตัว
ณ ฤมลนางวาสนาอ่าขอให้มือถูกมือรับมือถูกมือมันอายุวันนั้นสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเอาเจริญเจริญทุกทั่วหน้าเด้อลูกเด้ออืม
ฟาดหัวคอว่าปู่ตัวนี้
ทางมือดีได้อืม ได้ทุกผู้ทุกคนได้รวมเพศรวมทางอืมทางพุทธศาสนานะลูกนะ
สาธุสาธุปู่ ครับปู่
ถือว่าเป็นการสะสมทางบุญไปเรื่อยๆอืม สำหรับตัวเลขตัวเบอร์มือนี่คือตัวไรพอขออาหารกลางบ้านว่าสั่นว่าอืม
ปู่ของลูกจ้า
อาหารกลางบ้านกับว่างานเด้อคำว่ามือแนวดูแนวกินมาเอาอยู่บ้านมาคู่แนวกินบ่อึดอืมไข่กับบ่อึดยืม
ครับปู่
อืม อันหำพอนั่นน่ะอืม
<laughs> หำบ่
เก่าไข่มาอยู่เด้ออืม
หำ
หำพอน่ะติปู่
บักลาหำพอน่ะ
โอ้ไข่
ป๋ารวยปู่
เชื่อหำมันแหม่โอ้
ป๋ารวย
เข้าใจผิดบ่ล่ะอืม
ไข่หำติปู่
เออไข่ของหำน่ะนะ โอ้
ป๋ารวย
ย เออบักเขียหำรวยนั่นน่ะอืมนั่นน่ะเอาไข่มาถวายเกิดคือแผงผู้ใดบ่มีมาเอาเรื่องนี้อืมบ้านเลขที่ห้าเกิดขึ้นของแม่ครูวันนี้เนาะวันนี้เนาะลุงนะ
สาธุสาธุปู่
อันนี้เขาอีนางกองก่อยขอคารวะองค์ปู่ตาปู่คือพระเขาเรียกคือเก้าเก้าแปดนะลุงเนาะอ่าวันนี้จะได้โชคไหมอีนางกองก่อยเอ็กซเรย์อุลตราซาวด์ก่อนปิ้ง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 ได้อืม ได้กี่รอบก็ได้เก้ารอบอืม
เก้ารอบ
เออได้เก้ารอบเอาแล้วรอบที่แรกนะพอรอบที่แรก
<laughs>
เป็นยังไงรอบที่แรก รอบที่แรกตายอ้างยากนะลูกเนาะอืมรอบต่อไปไม่ตายอืมพอได้ช่วงบ่ายสองบ่ายสามนะอีนางของก่อน
จ้าปู่
ให้ไปยึดไปจับชิบเก่าเด้อ
จ้าปู่
สิบเก้านะลูกนะอืมช่วงพอกระทืนนะอืมแดดลมร่มตกสิบเก้ามันแรงเขามาโฮมหรอนะอืม มันจะได้หรือลืม
ครับปู่
อืมมันคือข้าวตากแดดนะลืม
ครับ
เออได้คลิปเก้าเก้าคลิปมานะลืมเอาเขียนลงไปลืม
สิบเก้า
วันนี้วันนี้ปู่ตาโผดผายให้ลูกร้านได้รวมทางได้อาหารการกินอืมได้สิบเก้าเก้าสิบได้สิบเจ็ดเจ็ดสิบอืมแล้วก็ได้สิบแปดแล้วก็ได้แปดสิบมีแค่นี้นะลูกนะอืมให้ลูกร้านทุกผู้ทุกคนมือโขกมือดับมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกขับพระหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะเออได้รู้หรอกมาว่ะอืมหมดยังหมดยังยังไม่หมดว่ะอืมมันผู้ใดมาชุบชิบชุบทับอืมเดี๋ยวพ่อจะใช้น้ำมะพร้าวดูว่ามันจะอร่อยไหมวันนี้ถ้าอร่อยได้สามตัวตรงนะ
ครับปู่
แต่ว่าขั้นจางว่าได้เลย
วัด
ดื่ม
ครับ
ทั้งหวานทั้งหอมลืม
จ้ายิ้มจ้าปู่
ครับปู่
หวานและหอมลืมโอ้
ครับ
มาเขียวหวานจ่วยจ่วยมาลืม
ครับปู่
อันนี้เป็นจานยืมนะอืมแต่ยังไม่บวชเลยเป็นจานแล้วอืม
ครับปู่ <laughs> สาธุปู่
อันนี้คือจานยืมขอคารวะองค์ปู่ตาและปู่ชีพขาววันนี้เอคเรอุลตราซาวยืมหน่อยพ่อว่าจะถูกไหมไม่ยืมไม่ได้หรอกยืมเท่าคือได้ไม่ได้เลยยืมแล้ว
ครับปู่ ครับปู่
มาว่าได้
เท่าคือ
ครับ
อยู่
แต่ว่าเขียนให้เพื่อนถือยืดยืม
ครับปู่
เอาอย่างนี้วันนี้ยืมมือหน้าที่เขียนอย่างเดียวอย่าถือนะลูกนะ
ครับปู่
เขาถืออากงาน
เขาถือกันยาก
ถามว่ายืมเขียนแล้วมีคนถูกไหมมือเยอะด้วยนะ
ครับ ครับปู่
เออยืมโชว์อย่างเดียวมืออืมวันนี้ยืมไม่ต้องถืออืมดวงยืมไม่มือวันนี้เข้าใจโอเคจบข่าว
ครับปู่ ครับ สาธุสาธุครับปู่
วันที่สิบหกค่อยเอานะยืมนะ
จะเป็น
ครับปู่
พอใส่คลิปเพื่อเก่าของยืมอืมวัน
อาจารย์นี่
ครับ
นี้เขียนเฉยๆนะลูกนะ
จะไม่ค่อยได้
ครับปู่
อ้าวอีนางนาคน้อยมันไปไหนวะอืม
ไม่ได้รู้
มันเมื่อบ้านแล้วบอก เออหมดยัง
มาแล้วจ้า
หมดแล้วครับ
อืมเมื่อ
ปู่
ปู่
เราบอกอืมอ่ะเมื่อเดี๋ยวพ่อก็จะไปทำธุระร้ายไปอืมอ้าวให้ลูกร้านมือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆทุกคนนะบอกชื่อ
ครับปู่
ชื่อไปชิบเจ็ดเนี่ย
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดซื้อแล้วปู่
ชื่อตอนไหน
กำลังซื้อครับ
คือว่าเห็นนั่น
<laughs> กำลังแทง
น่ะกำลังว่าคำว่าท่านร่มยังไว้
มื้อนี้ที่ปู่
ขณะนี้เวลาเท่าไหร่
ขณะนี้เวลา
สิบโมงห้าสิบจ้ะปู่
สิบโมงห้าสิบนาทีครับ
บ่ายโมงว่ะ
สิบ
เอาบ่ายโมงว่ะ
จ้าปู่
บอกแค่เอกเอาบ่ายโมงว่ะ
ครับปู่
จานอยู่ไหนวะ
<laughs>
บ่ายโมงเอาบ่ายโมงเนาะทำไมมันก็มือขาดนะลูกนะอืมมาดูคือ
จ้าปู่ <laughs>
พ่อเอกเก่งมาก แปดสิบเก้า เกิดประมาณสิบแปดสิบเก้าแล้ว
ว่าว่านได้เบิดคืนซั่นปู่เสก
อืมมันต้องมือค่ายมันต้องยืมหมูยืมแมวจะคือมันยืม เออประมาณบ่ายโมงเนาะ
<laughs>
ครับปู่
บ่ายโมงอืมบ่ายโมงบอกคือเออใครคู่ใครค่ายเลยเว้ยอีพอถูกได้บ้านเลขที่แม่นบ่แม่นเป่าบ่เป่า รถผู้ใดพอรถบักคือเออบ่แม่น รถบักคือยืมกับบ่แม่นอืม รถไม่คู่ รถไม่คู่ขั้นไหน รถบักเบนบ่แม่น รถแดงพอบ่แม่นคือเก่าเอ้ามันขั้นไหน รถอีร่างกายเงากับบ่แม่นอีกเรื่อง
เอา เอารถปู่เขาไป แมว
อืม บักคือเออเอาหนัง ช่วงบ่ายโมงใช่ไหม
ครับ
เอาพี่น้องไป
พี่น้อง
บอกคือเออพี่น้องไป
พี่น้อง ครับปู่
เคยมือพี่มือน้องบ่บอก
<laughs>
มืออยู่แต่ว่าบ่นับญาติมันว่าจ้ะ คนนี้คือบ่นับท่านมันผู้หายว่าค่ะ คือบักอันนี้กับผู้หาย มันมาเกิดพิษพอพิษแม่มัน ปากบาดเพ้อเวอร์ บักคือเออครับพ่อบ่เอาเป็นน้องเนาะ มันบ่เป็นน้องแล้วมันเป็นอายเขา อืม มันเกิดมาผู้หายแล้ว เออเอามาไปโผล่ให้เรา
ผู้สาวเขาหลายเลยเหรอปู่
โอ้เช่าเช่าเช่าเขามาเปิดที่แขก โอ้เจ้าเที่ยวไปโผล่ใช่ไหม เอาว่าจะไปโผล่กับมันโค่นอยู่คนนั้นว่า
เอาไปไปวัดบ่ปู่
เออเป็นหมูเป็นหมากับว่าอีกอย่าง
เอาไปเฝ้าหอปู่วะปู่เอาไปเฝ้าหอปู่อยู่
โอ้เท่าเด้ โอ้ดูหนึ่งบ่ได้บ่ได้บ่ได้บ่ให้ไปใกล้บ่ให้ไปใกล้ เดี๋ยวมันไปไว้สวนไหนเนาะบ่ไป เอออยู่ในป่าอย่างรู้ได้รู้
อยู่ในป่ายาง
โอ้ยในป่ายางอยู่ได้ที่ปู่
อืมแม่นเอามาไปปล่อยป่าอย่างแล้วบ่คือเออ เออมันบ่อยากมือคือมือน้องเชื่อเออมันว่าผู้ให้ว่าค่ะ มันบ่รอทอผมได้ อันนี้ก็ล้มตัวเองค่ะ ว่าเขางอง อันเขางองเออว่าเป็นพี่น้องกับผมก็ได้ว่า ถ้าผู้ใดก็อยากเปิด โอ้ยเออว่าว่า เออคราวนี้เขาบอกเรื่องเรื่องพี่น้องคือคือเรื่อง อืมคุณร่างปากไปห้องบักปากบาดเนาะ ว่าอยากเป็นพี่น้องก็ไม่คือจังไดว่าค่ะมันตัดว่าขาดคือเก่านั่นล่ะอืม เออวันนี้เลขพี่กับน้องจะออกมา ด้วยกัน คือเลขอะไรพี่กับน้องคงจักว่าว่าคือ
รู้จักอยู่ครับปู่
แปดเก้า
แปดเก้า
พี่น้องวะ
ครับ
พี่น้องครับ
เมื่อกี้ก็บอกพี่น้องปู่
เก้าศูนย์พี่น้องวะ
เก้าศูนย์
จ้าปู่ เจ็ดหก
สามสองพี่น้องวะ
สามสอง
คือแค่นี้แหละลูกค้า
ครับปู่สาธุสาธุครับ
ส่งมาได้ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนนะลูกนะอ้าวถูกหวยทุกคนลูกใจเย็นใจเย็น
สาธุสาธุครับปู่
สาธุสาธุ